อ่านแล้วก็ลืม อ่านใหม่ก็ยังลืมอีก เนื้อหาเยอะมาก ใช่ค่ะ เนื้อหาในการสอบบัตรนายหน้า เยอะมาก เยอะมาก อ่านแล้วจำไม่ได้เป็นปัญหายอดฮิตของคนที่สอบบัตรนายหน้าเลยค่ะ เพราะโค้ชแหม่มเองก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะ แต่โชคดีมากเลยค่ะ ที่โค้ชแหม่มมาเจอกับเครื่องมือติวสอบของทีมศรีกรุงวิกตอรี่ ที่มีวิดีโอติวสอบฟังแล้วเข้าใจง่าย สรุปเนื้อหาเน้นๆที่ออกสอบจริง มีชุดฝึกทำข้อสอบออนไลน์พร้อมเฉลย ทดลองทำแล้วไม่ผ่านสามารถวนกลับไปทำซ้ำจนกว่าจะผ่านได้ค่ะทำให้โค้ชแหม่มและเพื่อนๆอีกหลายคน สอบบัตรนายหน้ารอบเดียวผ่านค่ะ ไม่อยากเสียเวลาอ่านแล้วอ่านอีก อยากได้เครื่องมือติวสอบที่อัปเดตเนื้อหาเหมือนข้อสอบจริง ทักหาโค้ชแหม่มประกันภัยได้เลยค่ะ